ไปดูที่ออสเตรเลียนะคะล่าสุดก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเลยนะคะจากพายุไซโคลนฟีนาค่ะซึ่งเป็นไซโคลนรุนแรงระดับ3นะคะส่งผลให้มีฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีน้ำท่วมด้วยค่ะส่วนที่เวียดนามนะคะตอนกลางของประเทศค่ะตอนนี้ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีดินถล่มด้วยมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วประมาณ90คนแล้วก็ยังมีผู้สูญหายอีกเป็น10คนเลยค่ะ เวียดนามรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมและดินถล่มหลังจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ภาคกลางของประเทศเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 90 คนแล้วนะคะและยังมีผู้สูญหายอีก 13 คนโดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปริมาณน้ำฝนในบางพื้นที่ตอนกลางของเวียดนามพุ่งสูงเกิน 1,900 มิลลิเมตรบ้านเรือนกว่า 235,000 หลังคาเรือนถูกน้ำท่วมพื้นที่เพาะปลูกก็เสียหายไปประมาณ 500,000 ไร่ค่ะบ้านเรือนและสำนักงานธุรกิจกว่าครึ่งล้านครัวเรือนต้องเผชิญกับไฟฟ้าดับหลังจากระบบไฟฟ้าได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เรือเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างอยู่ในบ้านเรือนที่จังหวัดดักลักและที่จังหวัดยาลายโดยต้องงัดหน้าต่างและเจาะหลังคาเพื่อเข้าถึงผู้ประสบภัยนะคะพร้อมกับระดมกำลังทหารตำรวจและกองกำลังความมั่นคงอื่นๆเพื่อย้ายและอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยภาพรวมตลอดปีนี้ภัยพิบัติทางธรรมชาติในเวียดนามทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือสูญหาย 279 คนสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า 64,800 ล้านบาทค่ะ ส่วนที่ออสเตรเลียนะคะหลายพื้นที่ในรัฐ North Territory ทางตอนเหนือของประเทศได้รับผลกระทบหลังจากพายุไซโคลนเขตร้อนฟีนาซึ่งเป็นไซโคลนความรุนแรงระดับ 3 พัดถล่มในช่วงเช้ามืดของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นด้วยความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางสูงถึง 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและพายุรุนแรงจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันต้นไม้ใหญ่จำนวนมากโค่นล้มลงมากีดขวางถนนหลายสายและมีส่วนหนึ่งที่ล้มทับอาคารบ้านเรือนนะคะตอนนี้ 19,000 คนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ส่วนสนามบินนานาชาติดาวินก็ยังคงปิดต่อไปอีกวันเพื่อความปลอดภัยค่ะ จากออสเตรเลียไปดูที่เกาหลีใต้นะคะที่จังหวัดกังวอนทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาหลีใต้เกิดไฟป่าเมื่อ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นทำให้ทางการต้องประกาศเตือนภัยไฟป่าระดับหนึ่งพร้อมกับระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า 330 นายและเฮลิคอปเตอร์ดับไฟป่า 26 ลำออกปฏิบัติภารกิจควบคุมไฟป่าค่ะชาวบ้านนับร้อยคนจากหมู่บ้านใกล้เคียงได้รับการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยซึ่งไฟป่าก็เผาผลาญพื้นที่ไปประมาณ 180 ไร่ก่อนที่จะสามารถคุมเพลิงได้ช่วงบ่ายที่ผ่านมาของวันนี้ค่ะ ปิดท้ายที่การประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า COP 30 ที่รัฐปาราทางตอนเหนือของบราซิลนะคะล่าสุดสามารถบรรลุข้อตกลงกันแบบประนีประนอมได้ข้อตกลงด้านสภาพอากาศที่ COP 30 ในครั้งนี้สนับสนุนการเพิ่มความช่วยเหลือทางการเงินให้กับกลุ่มประเทศยากจนเพื่อรับมือกับผลกระทบจากปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงหรือภาวะโลกร้อนด้วยการให้ประเทศร่ำรวยค่ะเพิ่มเงินสนับสนุนเป็นอย่างน้อย 3 เท่าจากปีละ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1.3 ล้านล้านบาทภายในปี 2578 เพื่อช่วยเหลือประเทศเปราะบางในการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งที่ประชุมในครั้งนี้ไม่ได้เน้นย้ำถึงการผลักดันการเร่งกระบวนการเลิกใช้พลังงานฟอสซิลรวมทั้งน้ำมันก๊าซและถ่านหินที่ทำให้โลกร้อนขึ้นไปสู่การใช้พลังงานสะอาดแต่ให้แต่ละประเทศดำเนินมาตรการเพื่อลดการใช้น้ำมันด้วยความสมัครใจค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกรายการที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าคลิปวิดีโออีกหลากหลายด้วยค่ะ